สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็อยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มาพบพ้อกับแม่ใหญ่อาเขียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือหลังเนาะ แม่ใหญ่เกียมก็สิเกียมเมือเฮือนป้าเฮือนแม่ใหญ่เงื้องเงื้องเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เขียวมีหมากม่วง นมแหน่แพ็คหนึ่ง กับลูกชิ้นไปหลานอีพี่น้องเอ้ย หลานอี แม่ใหญ่เขียวถ่ายรอบๆไปพี่น้องเอ้ย สถานที่แวดล้อมว่าแม่ใหญ่เขียวอยู่ อากาศก็ครึ้มๆ สายลมเย็นโหยโหย ฮักษาสุขภาพซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เย็นหนาวๆเนาะ เป็นบรรยากาศฤดูบานใหม่พี่น้องเอ้ย จากฤดูแล้งเข้าสู่ฤดูหนาว มาฮอดเฮือนใหญ่เงิงพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่พามไปทางใดเด้เนาะ เนาะ พ่อใหญ่พามถอยรถพี่น้อง เพิ่นสิถอยรถทางใดเด้เนาะ อันนั้นเนาะ ถอยรถไปทางใดพ่อใหญ่พามเอ้ย สภาพอากาศรอบๆไปพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เงิงเพิ่นอยู่เทิงบ่คืออยู่ไสเนาะ เป็นเห็นหยังเนาะแม่ใหญ่เงิงเอ้ย คือเงียบแต่เด้ เพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซ่านอยู่บ่ คือแนวใด แม่ใหญ่เขียวก็สิตามตรงไฮ่ตรงนา แม่ใหญ่เขียวมีไฮ่มีนา แม่ใหญ่เขียวก็สิถ่ายรอบๆให้เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าในเมืองในนาแหละ เนื่องสภาพว่าบ้านเมืองมันฮ้อนมันเฮงเนาะ โรคโควิด-19 นี่แล้ว มันเห็นบ่ทันสงบเนาะ แม่ใหญ่เขียวก็ย้านพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่ใหญ่เขียวตาเฒ่า แม่ใหญ่เขียวก็ย้านตายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากอยู่ดีมีแฮงอยู่ได้ <laughs> ลมหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งต่างประเทศ ประเทศไทยหรือประเทศลาว ก็หนาวคือบ้านแม่ใหญ่เขียวอยู่บ่น้อ ถ้าว่าหนาวก็ฮักษาสุขภาพซอยกันพี่น้องเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวประจำวัน ให้แม่ใหญ่เขียวมีกำลังใจสู้ๆ ก็ขอขอบมุกขอบใจทุกๆ ท่าน ให้อยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องเอ้ย ป่านนี้แม่ใหญ่เขียวก็สิเริ่มอวยๆ ไว้พี่น้องเอ้ย ห้องหาเอื้อยเพิ่นอยู่ทางใดเด้เนาะ มาเลาะหาคือมีสมออยู่ ก็ได้ยินเสียงเจ้าแจ้เจ้าแจ้อยู่เทิงพอ ถ่ายรอบๆ ทิวทัศน์ธรรมชาติบ้านแม่ใหญ่เขียว เบิ่งพี่น้องเอ้ย
แล้วเป็นหยัง โอ้ย โทรมาคืนวานนี่ว่าคอไข่ โล ว่าไม่ได้ มันเจ็บคอ จะบอกคอมันไข่บ่
นี่คือเสียงเพิ่นปากเกาะเซลๆ เพิ่นเป็นหยังเด้เนาะ
เป็นเมื่อย เป็นหยัง
นั่งสิอ่านพี่น้องฟัง พี่น้องเอ้ย กับ
เมื่อยแฮงคือเก่านะบ่
ผู้ใดเป็นหยังว่าเป็นตาตะมกตกใจแท้ลูกเอ้ย
แม่แล้วค่ะ
แม่โตนะ เป็นปีสังอีกแล้ว เบิดแนวหนึ่งแนวหนึ่งแท้ลูกเอ้ย จะเป็นบุญบ่มีคักเนาะลูกเนาะ เป็นหยังเขียวกันยางเติงเฮือนพี่น้องเอ้ย <coughs> มาพามาประสบพบพ้อ หลานโทรมาแต่ใต้เนาะ แม่ของสาวสุยเนาะ โทรมาว่าข่าวบ่ดีบ่ จะว่าโทรมาแบบสั้น ตาตกมกตกใจแท้
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังออกลูกยังมาพันกล้องได้ แต่ช่วยบ่ทันปิดกล้อง
ตอนได้ปิดกล้องมักละ นี่ โอ้ย ลองส้มลองดูนำกันพี่น้องเอ้ย
สบายดี
โธ่
เป็นอะไรแม่
แม่ใหญ่เลย
มาห้องหมอแข็ง
แม่ใหญ่เคี้ยวได้อีหยังมาให้ละ อ่ะ นบมาแม่ อ่ะ ขอบใจเด้อค่ะ เด้อย่าบ่เนี่ยแม่ลูก
ขอบใจเด้อย่า
โดย ได้ลูกชิ้นกับหมากม่วงเนาะ กับนม หมากม่วงก็มาให้แม่ใหญ่เงิ่งแนวเพิ่นมักเนาะ ม่วงสุกพี่น้องเอ้ย
ผักมันใหญ่เลยนี่
สบายดีพี่น้องมื้อนี้กะ
มาฮอดเฮือนเอื้อยเลยพี่น้องเอ้ย
ใช่อีน้อยเอาไปแล้วบอกไปกินกับข้าวโอ้ยลอกแล้ว
เออเอาไปกิน เออแนวคนหมากเนาะของร้านก็หมากแนวหมากเนาะ
ได้พี่น้อง
มาโทรมาขึ้นมาพอได้ยินเสียงข่าวว่าบ่ดีเนาะแม่ซาซุยก็นั่นแม่ใหญ่เขียวก็ตกใจสิว่าแนวใด
แม่เจ้าซุยโซ่
โซ
เป็นเมื่อยข้อกับไข่
เป็นเมื่อยก็กับไข่พี่น้องเอ้ย
ปวด ปวดแหละไข้แล้วเถื่อหนึ่งบัดนี้กลับเป็นอีกละ
เฮ็ดแนวใด
จะว่า
สิ่งที่บ่คาดคิดเนาะมักเป็นมาแล้วนะคนเฮานี่ฮอดบ้านฮอดข้าวให้ได้ก็สู้ๆต่อไปเฮ็ดแนวใดก็ได้
เฮ็ดได้เจ็บปวดเนาะ
แม่นแม่น
ครับ
เจ็บปวด
เขาจะเอามาโฮงหมอแข้งก่อนเลยเมืองจำปาสัก
โดย
แข้งจำปาสัก
โดยโดย
อันใดกะเนาะรถโดยสารกับบ่แล่นโลก
การไปการมาก็
ไป
บ่สะดวกสบายไปยากมายากพี่น้องเอ้ย
บาดนี้
เฮ็ดแนวใด
รถ
ถ้าลงเมื่อกะผู้หนึ่ง300,000คือเฒ่าลุยขึ้นมาก็300,000ป้าตกตึกบ่ผู้บ่มีก็โอ้ย
ผู้บ่มีก็บ่ได้ฮอด
บ่ฮอดสิว่าใดกอดคอคือหลานชายขึ้นมากอดคอใส่อย่าขึ้นมาหาเอื้อยสิว่านี่มันเกี่ยวกับพยาธิและบ้านเมืองมันฮ้อนเฮงพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละ ไปไสมาก็ไปยากไปซ่าโรคโควิด-19เนาะบ่ว่าแต่ว่าประเทศลาวประเทศใดๆก็คือสิพบพ้อคือกันอยู่
จนว่า
อยู่ในกลุ่มอาเซียนหรือว่าอยู่ยุโรปก็ได้
ยังโซ่ก็มี
แม่นแม่น
บ่อนติดหลายก็มีบ่อนบ่ติดก็มี
แม่น ทางเวียง
ยังเป็นบางส่วนอยู่
แต่ขึ้นสวรรค์ก็ยังขึ้นยาก
โรคภัยไข้เจ็บบัดนี้รถล่างที่
เขาเจ้าล็อกดาวน์เบิดแม่นหั้นนะ
เขาเจ้าบ่เปิดจะว่าสาวซุยสิลงไปนี่เบิ่งแม่เพิ่นก็อุกใจอยู่เฮาก็จักสิรถก็บ่มีหยังก็บ่มี
โดยโดย
ที่มันเหมือนน้ำขาโหลด
ค่ารถผัดแพงพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งบัดนี้สิฮอดบ้านฮอดแต่ปากเซ่ได้ผู้หนึ่ง
300,000ฮอดแตะปากเซ่
คนละพัน
บ้านนี้แต่ปากเซ่เมื่อหัน
มาเงินถ้ามันถือลงไปเป็นหมื่นเงินเป็นหมื่นก็มันจะได้พี่ช่าง
แต่ปากเซ่ขึ้นเมื่อนี่กับแต่ปากเซ่ออกไปกับเฮาย่านแสนปุ๊แต่ปากเซ่ออกไปหาบ้านค่ะ
แม่น
แสนคู่มือนี่คันแนวนี่ได้ขึ้นมาพี่กับ300,000มีผู้หนึ่งผู้หนึ่งพันปลายบาทแต่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
เฮ็ดได้สิสูไว้บาทนี้
เฮ็ดได้กับพิจารณากันเด้อเฒ่าเอ้ยยายเอ้ยเฮ็ดได้กรรมของเฮาว่าบ่เป็นแล้วฮอดบ้านไผบ้านไผบ้านมัน
โซ่
บ่ว่าแต่นั่นไผก็พบผู้คนเนาะอาสนะก็อวยมาหาหลานสาวเนาะสาวสวยเนาะ
หากะไข่
ป้าดโทษเนาะหลานสาวนี่สมาได้เครื่องผากลายแท้อันนี้นะ
โอ้ยที่ทางกรุงเทพเพิ่นฝากเงินมาให้มาบริจาคเด็ก
โดยโดยโดย
กำลังข่าวแม่มาบ่ พวมอ่านรายชื่อ ปะได้ยินข่าวแม่
พวมใจดีปะมาเสาะสลดใจเนาะพี่น้องเนาะ มีเครื่องหยังแหน่ป้า หลายอันหลายแนวเนาะ หลายอย่าง เสื้อผ้า ปึ้มมิกซอ มาม่า ป้าดโถเนาะ แต่น้องๆ นักเรียนแต่สิดีมกดีใจบัดนี้ได้กินเนาะ กินสิ่งที่ดีๆ ได้สิ่งที่ดีๆ พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดี ทางใดนาง
กรุงเทพ
ทางกรุงเทพฯ ขอท่านให้
มีเจ็ดท่าน
มีเจ็ดท่านบ่
โดย เจ็ดท่าน
ขอท่านให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดสมความมาดปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ ทั้งเวียกงานเนาะ ก็ได้สมความมาดปรารถนา อยู่เย็นเป็นสุข
การสร้างเนาะ
แม่นแม่น
เจ้าเป็นนาย
สาวซุยผู้หลานสาวก็ให้ผู้เป็นสะพานบุญกับแม่ใหญ่เงิงก็อยู่ดีมีแฮงเด้อหลานเด้อ
สาธุ
ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง
โรคภัยไข้เจ็บ
มั่นยืนรุ่งเรือง สิ่งที่ข่าวอันข่าวมาแนวบ่ดีก็ให้มันเป็นผ่อนเบาไปซะเนาะ พี่น้องเอ้ย ให้ช่วงให้เซา สาธุ มาฮอดนี้แม่ใหญ่เขียวก็จบคลิปไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวผู้สู้ๆ ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ ทุกๆ มื้อทุกๆ วัน อย่าปาอย่าไล่กันเด้อพี่น้องเด้อ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย คำเว้าแนวใดบ่ชัดเจนกะให้ติตำหนิติชมแม่ใหญ่เขียวได้ บ่เป็นหยัง แม่ใหญ่เขียวยอมรับพี่น้องเอ้ย ขออวยชัยให้พรเอฟซีทุกท่านอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจด้วยเทอญ สาธุ บ๊ายบาย สบายดี